เขาอยากขอประมาณ 4-5 เรื่อง
แต่ไม่ได้เขาให้ขอแค่เรื่องเดียว
แล้วพรุ่งนี้มาใหม่ได้ปะ
ใช่ต้องให้ได้อันแรกก่อน
คงเสียหรือกดได้เป็น
ต้องเสีย อ๋อยังไม่เปิด อันนี้คำนี้กินแทนคนทั้งบ้านเลยนะคะ
คำแรกเป็นไง
คำแรกไม่เป็นไร
คำต่อไป
ไฟไหม้สบง
คนละมุกแล้วหลงมุกเค็ม
อ๋อเหรอ
Djpingping Hutchu
นี่เพิ่งเช็คฟุตเน็ตไทยปรับโหมดกล้องเป็นภาพนิ่งไว้เนี่ย
หนู
อะไรเนี่ยโอ้โห
ที่หนูถ่ายมาคือไม่ได้เหรอ
มันได้แต่มันผิดโหมดมันไม่มืออาชีพ professional อ่ะ
ปกติหนูไม่เคยใช้กล้องราคาถูกตัวนี้
นี่ถูกกับไป search ดูนะนี่รุ่นอะไรอ่านดิ Sony A6400
A6400 มันเป็นกล้องตัวแรกของหนู
ให้เพื่อนๆไปเช็คดิ ว่ากี่บาทเพื่อนๆเช็ค
ปกติหนูใช้
คอมเมนต์มาดิ
Canon
แคนออะไรคำนองมาทำอาหารอยู่ไหนบอกเพื่อนๆก่อน
<laughs> ตอนนี้อยู่ที่ร้าน b story นะคะที่เขาแชร์กันใน TikTok นะคะ ที่มีพี่สาวนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูเขาบอกขอได้อย่างหนึ่งเราจะขออะไรดีอ่ะ
เอาไปดูดิ ใช่เหรอ
นี่ ใช่มันดูไม่ใช่
นี่ไปนู่น
นี่ตื่นเต้นอ่ะ ต้องทำยังไงบ้างอ่ะเขาขอแบบว่าเลขใช่ไหมแต่ว่าปิ๊งอ่ะไม่ซื้อหวยไงแล้วเราควรจะขอเรื่องอะไร
ต้อง เราปรึกษาพี่ดิว่ามันซื้ออะไรแบบถวายได้ไหม
เขาต้องซื้ออะไรถวายหรือว่าต้องเอามาเอง
ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาไหว้ปกติอะค่ะถ้าเป็นเวลาเปิดปกติอะค่ะก็เข้าปกติได้เลยถ้าเกิดมาแต่ตัวไม่ได้เตรียมอะไรมาก็มาไหว้ได้แต่ถ้าเกิด
อ๋อ แบบว่าเขาเตรียมมาเองใช่ไหมคะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามาในเวลาที่เขาปิดเวลาไม่ให้เข้าแล้วค่ะ
อันนี้ปิดยัง
ปิดแล้วค่ะปิดแล้วเข้าผ่านทางร้านของเราอะค่ะแล้วก็จะมีเครื่องดื่มมีอาหารแล้วก็มีเป็นดอกไม้อยู่ในร้านนะคะก็อุดหนุนน้องเขาอะค่ะ
อ้าว อ๋อ ได้ก็จะมีรอบๆด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบไม่ได้มาใช้บริการทางร้านไม่งั้นมันจะแบบวุ่นวายคือพี่มิอ่านมาในเน็ตนะคะเขาบอกว่าให้ขออย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะประสบความสำเร็จแบบเห็นแบบชัดเจนถ้าขอเรื่องหวยเรื่องเลขอะไรเงี้ยก็ต้องประมาณนั้นเลยเดี๋ยววิงจะขอว่าให้ขายใบจองคอนโดได้เพราะว่าวิงเนี่ยไปจองคอนโดเอาไว้ที่อโศกเพชรบุรีแล้วทีเนี้ยวิงอยากจะขายใบจองนั้นใครสนใจติดต่อทักมาได้นะคะ ถ้าได้วิงจะเอาชุดมาถวายนะคะหนึ่งชุดสีชมพูแล้วกันนะ
เป็นไง
โหคือแบบเพิ่งเคยมาครั้งแรกแล้วคือแบบว่าเหมือนมากตอนแรกเห็นแค่แบบในคลิปก็คิดว่าแบบว่าเป็นแบบต้นไม้หรือว่าเราจินตนาการไปเองหรือเปล่า
ทำ เหมือนแบบคิดไปเองมโนไปเองว่าเอ้ยจะเป็นคนเป็นนู่นเป็นนี่
อ่า ใช่แต่จริงๆคือแบบสวยมากแล้วแบบมีตุ้มหูใส่อะไรเงี้ยแล้วแบบหน้าแบบ
อ่า หน้าเรียวอ่ะเออหน้าเรียวเหมือนแบบนางไม้อ่ะ
หน้ารูปไข่อ่ะ ใช่หน้าเป๊ะหน้าแบบนางงามมากใช่
ก็คือสวยอะมันถึงเรียกว่าพี่สาวนะ
ใช่
ก็คนมาเยอะมากอ่ะ
ใช่เมื่อกี้ซันได้ขอปะ
ยังไม่ทันได้ขอเลย
ยังไม่ได้ขอเลยครั้งนี้
ใช่
คนเยอะ
ขอไปแล้วขอให้ขายใบจองได้เขาอยากขอประมาณ 4-5 เรื่อง
แต่ไม่ได้เขาให้ขอแค่เรื่องเดียว
แล้วพรุ่งนี้มาใหม่ได้ปะ
ใช่ต้องให้ได้อันแรกก่อนโลภนะเราเนี่ยโลภนะเนี่ย
เอา แต่ว่าร้านเนี้ยไม่ใช่จะมีแต่ว่าแค่พี่สาวอย่างเดียวนะคะ
อืม
แต่จุดเด่นของเขาเนี่ยยังมีทั้งอาหารอร่อยด้วยแล้วก็เป็นคาเฟ่
ขนม จะบอกว่าคาเฟ่ของเขาสวยมากอารมณ์เหมือนมันไม่ใช่คาเฟ่ทั่วไปอ่ะดูแบบอลังการงานสร้างคือเข้ามาแล้วรู้สึกแบบไม่เคยมาเหมือนกัน
อ่ะ ใช่ เออ เอาจริงไม่เคยมาเลย
พูดแบบว่าเอ้ยเคยมาไม่เคยมาเหมือนกันแต่ว่าสวยนะ
ไม่เคย เออ สวยแล้วแบบงานด
เหมือนอารมณ์เหมือนแบบ
ี
เหมือนอยู่ในสวนอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ใช่ โอเคค่ะ ทุกคนคะนี่เรากำลังรออยู่ตามคอนเซปต์ของรายการเราก็คือเราต้องรอกินของรายการคนอื่นเขามาแรกเลยแต่ว่าพิตตี้ยังไม่มาเดี๋ยวเราสั่งให้ใหม่
อันนี้คืออะไรขนมจีนน้ำยาปู
อันนี้อะไรเฟสตูทีวี
แดกเถอะไม่ต้องพูดหรอกไปเดี๋ยวให้เขาไปขึ้นเนาะ
<laughs> อย่าได้อีกทีนึงโทษนะคะขอเฟตตูชินี่ที่หนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ
เฟสตูชิ
เอ้ยได้อ่ะ
มันคืออะไรเฟตตูชินี่อ่ะ
อันนี้คือเส้นเฟตตูชินี่นะคะมันก็จะมาจากประเทศอังกฤษอ่ะ
ไม่ใช่อิตาเลียน
อ๋ออิตาลี
<laughs> แหมเหมือนจะเซียนเป็นรายการที่ไม่ต้องลงทุนนะ มาใส่กินรายการอื่นเนาะ
อืม อืมอืม
เป็นไงเฮ้ยตาโตอ่ะ
อืมอร่อยมาก
ร้อนปากหรือเปล่า
เหมือนยังไง
อืมอืมอร่อยลองชิมมันหวานเลี่ยนๆอ่ะ
เหมือนอะไร ฮะ
หวานหวานเลี่ยนๆมันคือยังไง
รีวิวแปลกๆว่ะ
คือแบบอร่อยอ่ะอันเนี้ยหนูชอบมากเลยเห็ดทัฟเฟิล
เพราะว่าเขาใส่น้ำมันเข้าไปนะครับเป็นสารสกัดของเห็ดทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิลเป็นเห็ดที่แพงที่สุดในบรรดาตระกูลเห็ดนะครับเขาจะเอาเป็นสกัดเป็นน้ำมันใส่ไปนิดนึงเพื่อความหอมเวลาผัดพวกอย่างเงี้ยพาสต้า
ใช่ อืม เออแล้วเขาต้องกินกับอันนี้เหรอกรอบๆเนี่ย
เป็นเบคอนทอดเนี่ย
อืม
กินไปมันจะกลมกล่อมเค็ม
อืม
เบคอนจะได้เค็มครีมซอสจะได้หวานมัน
นี่ตกลงใครสรุปใครกินก็ไม่รู้นะ
<laughs> เรากินแต่พี่เป็นคนอธิบายไง
แต่ว่านี่ คือจะบอกว่าตอนแรกคิดว่าคนแบบว่ามาแค่เหมือนมาไหว้พี่สาวแล้วก็กลับหรืออะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะร้านเขาคือสวยอยู่แล้วมันเป็นแบบสไตล์แบบโรมันอาหารก็เนี่ยลองชิมจานแรกถือว่าผ่านเลย ลองชิมไปเรื่อยๆ
ชื่อเมนูแล้ว
เฟ
อีกทีดิ
เฟตูนี่
เฟตตูชินี่
เฟตูชินี่ อันนี้คำนี้กินแทนคนทั้งบ้านเลยนะคะ
คำแรกเป็นไง
อืม คำแรกไม่เป็นไร
คำต่อไป
ไฟไหม้สบง
คนละมุกแล้วหลงมุกเค็ม
หมดแล้ว
<laughs> อย่างที่บอกร้านนี้เขาเป็นร้านคาเฟ่กึ่ง restaurant ก็คือบางคนจะคิดว่าพอบอกว่าเป็นคาเฟ่เนี่ยนึกว่าจะเป็นแบบพวกเครื่องดื่ม
เออ
อืม
น้ำสั่งอย่างเดียวขนมหวานเค้กอย่างเดียวร้านนี้เขามีอาหารหลากหลายมากนะ
ขนมหวาน
ใช่
จีนไทยอิตาเลียนเม็กซิกัน
พี่เคยมาพูดถึงมาใช่ไหม
ไม่เคย <laughs> ดูเมนูเขาเมื่อกี้นี้ตอนสั่งไม่ต้องห่วงมากินข้าวได้มากินของหวานมาถ่ายรูปได้
อ่ะ ใช่ ใช่
และที่สำคัญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ไหว้ด้วยพี่สาวแจ่มมาก
ใช่ค่ะ เขาพูดไปหมดแล้วฟังเขานะหนูกินอย่างเดียว พอหนูจะพูดสิ่งสำคัญน่ะตากล้องก็ปิดกล้อง
โอ้โห สำคัญสำคัญอ่ะเนี่ย
อย่างเรามาคาเฟ่เนี่ยมันต้องแบบว่า อย่างโต๊ะหนึ่ง
ตึงโต๊ะ
โต๊ะสอง
สองโต๊ะ
โต๊ะสาม
สามโต๊ะ
โต๊ะสี่
แขกเต็มโต๊ะ
แอ
อะไรนี่เหรอสิ่งสำคัญ
เล่นมุกไง
ไปปิดไป
เรามีมุกอีกนะปกติเป็นคนที่ไหนเนี่ย
กรุงเทพ
คนกรุงเทพเหรอ ไม่
อ้าว
ไม่ใช่
เอาไปบังคับเขาทำไม
ทำไม
แล้วพ่อคนที่ไหน
พ่อคนราชบุรี
แล้วแม่อะ
แม่ก็เป็นคนกาญจนะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ที่มันคนหมอนข้างอ่ะ
คนเลยหมอนข้าง
เนี่ยหนูถามอย่างพี่แอร์พ่อเป็นคนที่ไหน
ปราจีนบุรี
ไม่ พี่ถามหนูสิ
อ้าว
ถามหนูบ้าง
ผมเป็นคนที่ไหนเนี่ย
เป็นคนสุพรรณบุรี
เออดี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 
สุพรรณบุรี
ถามทำไมดิ
ถามอีก
ไม่อยากรู้
จะกินแล้วเนี่ยจะชิมอาหารแล้ว
ว่าทำไมสุพรรณบุรี
ทำไมถึงสุพรรณบุรี
พอดีว่า พ่อเป็นสมุทรปราการ
เออแล้วเกี่ยวอะไรกับสุพรรณบุรีอ่ะ
ไม่ใช่ พ่อเป็นมอญ
แล้วแม่
แม่เป็นหมอนข้าง
ตรงนี้ที่เล่น
ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วอ้าวมาแล้ว
เอาลูก
แล้วหนูอ่ะ อุ้ยทำไมต้องนัดกันใส่สีชมพูอ่ะ
ทำไม
กิมิโนโตะ เอ้ยเรามีส่วนร่วมกับเขาด้วย กิมิโนโตะดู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 เคยเห็นนี้เปล่าที่เขาแชร์กันอะร้านที่เขามีพี่สาวอะเคยมาไหมไม่เคยมาเลย
อะไร
เราไปอยู่ไหนเนี่ย เนี่ย
อยู่บนดอยมากเลยแบบว่าไม่รู้เรื่อง
เนี่ยไงร้านพี่สาวที่เขาบอกว่าขออะไรก็แบบว่าสมหวังอะแต่ว่าขอแบบอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย เน็ตไม่เดิน
โอ้โห CEO ไม่เติมเน็ต
โอ้นามสารชีวิต
ออกมาสิตัวจริงเขามาแล้ว
หนูกับเขาต่างกันยังไงเขาแค่ขาวกว่าแค่ขาวกว่าเท่านั้นแล้วก็สวยกว่าผมยาวกว่า แค่นั้นเอง
สวยกว่าเลยสำคัญ
แต่งตัวดูดี วิชาตระกูลแค่นั้นเองถามหน่อยต่างกันตรงไหนเป็นพี่พี่จะเอาใคร
ไม่น่าถาม
ออกมาแล้วอ่ะ
ไปละ เจอกันนะคะ
ออกทางนั้นเหรอ
หมดสภาพ CEO
เฮ้ย เราอยู่โลกไหนอ่ะ
มีเขารับเงินใต้โต๊ะถ่ายอะไรอ่ะพี่ ทำอะไร
กล้องไงยิ้มหน่อยพี่เองซูม ซูมซูม ดูดิกำลังจะกินเลยอ่ะพี่ตี้มาก่อนอ่ะ มาแย่งหนูกินยังไม่ทันได้รีวิวเลย อันนี้มันลกไปอ่ะกุ้งอ่ะ มันเข้าเฟรมแล้วมันดูแบบไม่สวยงาม
ใช่ไหมเนี่ย
จริงเหรอไม่ได้เห็นว่ามีกุ้งนะ
มันโผล่มา
อ๋อโอเคต้องทำลาย
มันขัดตาต้องทำลายละ
น้องบอกอะไรต่างกัน
ดูดิ
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เฟรมนี้ได้เลยเมื่อกี้มันติดหางกุ้ง
ห้องเสียลูกกดได้เป็น
เสีย อ๋อไม่เปิด
ถอยไปชนโต๊ะ ถอยไกลวะพี่ไกลไป นี่ตูปึ๊บปึ๊บทำได้ทำไม วิดีโอ
เอาเหรอ
ได้ยินเสียงดังจึกเลย
วิดีโอกดตัวไหนนะ มาแล้ว นั่นแหละเขากินเหลือไว้ค่ะของช่องเมื่อกี้ เรารีวิวให้
อืมอร่อย
นี่กันเหรอ
แกงส้ม
อ๋อเขากินไปแล้วเขากินกุ้งไปกุ้งที่นี่คือแบบเนื้อแน่นมากกุ้งสดมาก ก็คือแบบอาหารแบบว่าฝีมือแบบเหมือนแม่ทำให้กินอ่ะ
ช้อนกับส้อมมันไม่ balance กันมั้ง
เออ เราก็รีวิวแบบเนียนๆนะคะปกติไม่ค่อยกินผักนะคะผักเดียวที่ชอบก็คือผักเธอลงบนเตียง
อันนี้ปลาหมึกน้ำจิ้มวาซาบิ
จริงเหรอ
yes
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ใช่
เป็นเมนูแปลกใหม่นะคะไม่เคยเห็นมาก่อน
อื
ปกติชอบกินวาซาบิไหม
ม ชอบอ๋อ
มา เฉยๆนะไม่ค่อยอินแต่ว่าก็กินได้นี่มาแล้ว
อืม
ขอบคุณค่ะ
รีบกินอ่ะ
นี่ค่ะ แซลมอนอุ้ยเขินอ่ะ
เขาแซลมอนไม่ได้แซลแก
มันอร่อยจริงๆนะ ตอนไปทะเลปลาหมึกยังไม่อร่อยขนาดนี้เลย
เวน
ปลาหมึกเค็มมากอะลองอันเนี้ยไม่รู้มีแอปเปิลอะ
แกเวลากินข้าวที่บ้านไม่สอนอะว่าให้ต้องกินอมช้อนไปทั้งหมด เขาไม่ให้กัดช้อนให้รูดแบบรูดอย่างเงี้ยเนี่ย
เหรอ
เนี่ย อุ้ย จริงนะ
ภาพพจน์ที่สะสมมา sexy ไอดอลหายหมดเลย
เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
ที่นี่อาหารเขาถือว่าสดนะแล้วก็สะอาดบรรยากาศดีแล้วก็มีกิมมิคของร้านด้วย หลายอย่างเลย
ครบแหละ
ครบมากมาแล้วแบบว่านั่งกินข้าวชิลๆมาเดทกับแฟนหรือว่ามาแบบกับตากล้องอะไรก็ได้นะ
จีบสาวอย่างเงี้ยได้จีบสาวจีบหนุ่ม
ได้หมดอันนี้เคยกินในพิซซ่า
อร่อย
จริงเหรอนี่ ว้าว เมนูนี้ไม่ควรมากินกับแฟน
ทำไม
ไม่เป็นแบบออกเดทอะ
ทำไม
ดูการกินของเขาแล้ว ไม่น่า เราถึงไม่ค่อยชวนผู้ชายแบบว่าเวลาไปออกเดทอะ ไปกินข้าวเราชวนแบบว่าไปห้องเลยแบบไปดู Netflix ไหมแบบมันเป็นการกระทำที่ไม่ต้องขยับร่างกายแบบที่สุดแล้วอะเพราะถ้าเราขยับปุ๊บแบบมันซุ่มซ่ามอะเป็นคนซุ่มซ่ามอยู่แล้วด้วยกินข้าวก็หกเลอะโทเลอะโท
เลอะโท
จะบอกว่าเลอโต๊ะฮะ
เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย
ยังขมอะ
มันช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตขมเหรอ กินไม่เป็นกินไม่เป็นอะ
ดาร์กไง
จริงเหรอ
แต่เขากินไปเลยพวกเค้กมะพร้าวเค้กอะไรอย่างเงี้ย แบบบ้านๆกิน
บ้านๆ
เค้กก๋วยเตี๋ยว
แบบบ้านๆ เอาละค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องปิ๊งๆด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะต้องขอขอบคุณร้าน
เป้ไม่อยู่ไหน
b story นะคะที่ให้เราได้มาป่วนที่นี่ด้วยแล้วกันนะคะอาหารอร่อยมากแล้วก็ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะตอนนี้วุ่นวายมาก
เนี่ยเราฝนตกแล้วเอา ฝนตก
ไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย